Welcome aboard the Cruise Royale.
ครับครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมกัปตันเรือนะฮะ Cruise Royale นะฮะก่อนจะรับชมนะครับผมก็อย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาครับเพื่อนๆนะวันนี้นะเราก็มาสนุกสนานกันหน่อยนะรอบเย็นวันนี้นะครับนะกับทุนน่ารักน่ารักนะอ่ะมาดูกันดีกว่าวันนี้นะครับนะว่าเราจะไปในทิศทางไหนกันดีนะเพื่อนๆนะอ่ะขำๆสนุกสนุกฮะอ่ะกดออโต้เลยเพื่อนสามสิบกันมาดูกันนะฮะว่าวันนี้พอจะมีเรียกว่าเออแนวโอกาสสนุกสนุกขำๆกันให้บ้างหรือเปล่านะในรอบวันนี้นะครับนะ เพื่อนๆหลายๆคนก็ถามกันเข้ากลุ่มมาพูดคุยกันนะฮะก็อย่าก็กลุ่มนะฮะกดลิงก์แรกนะก็มาพูดคุยกันได้คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเออเข้ามาพูดคุยกันได้นะเพื่อนๆนะ อืมเหงาๆใครไม่หลับไม่นอนก็นะเข้ามาทักทายกันได้นะครับอ่ะมาดูดีกว่าวันนี้ในเกมจะเป็นยังไงกันบ้างนะเพื่อนๆนะ ขำๆสนุกๆกันไปในรอบวันนี้นะจ๊ะ มาเพื่อน ซาเกเชอร์ นี่ยังมีให้ลุ้นยังมีอีกให้ลุ้นฮะ ยังมีอีกให้ลุ้นละเพื่อน ปั๊บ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 โอ้โห น่าเสียดาย แต่ดูแล้วคอมโบก็ ค่อนข้างดีเลยเพื่อนนะเออเปิดมาค่อนข้างดีเลยนะ นี่ดูดิเพื่อนมาเรื่อยๆฮะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเพื่อนสนุกสนานนะเพื่อนๆนะขำๆกันนะฮะเออใครอยากจะให้เล่นเกมอะไรแนวไหนก็ยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะด้านล่างนะครับนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกด subscribe นะกดติดตามกันให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรานี่ก่อนหยุดก่อนโอ้ ขอซื้อ free spin สักสิบห้าสามร้อยห้าลองดู มาดูว่านะครับ จะมาหรือเปล่า นะครับนะ ลุ้นกันไปเพื่อนๆ <laughs> สนุกสนุกฮะเออใครก็เหงาๆนะฮะเครียดๆเบื่อๆก็สามารถเข้ามารับชมติดตามมาดูกันได้นะครับเพื่อนๆ อ่ะมาเริ่มกันนะลองดูว่าเจ็ด spin นะเจ็ด spin จะเป็นไงบ้างนะฮะ ช่วงนี้หลายๆเกมก็ กลืนกันไม่ลงเลยเพื่อน หก spin เพื่อนลองดูอย่างน้อยก็มีลายคำนวณ combo เบาๆเพื่อน combo เบาๆ ไปกันต่ออีกห้าสปินเพื่อน
First class.
ปังไม่ปังมาไม่มาไม่เป็นไรฮะวันนี้ก็ถือว่ามาเรียกว่าสนุกสนานนะเออให้ มารับชมกันนะครับนะ ดูแล้วน่าจะยับนะเพื่อน <laughs>
Let's go.
ไว้สองตัวครับ อ้าวเชื่อมาคูณสามไป สี่สิบสาม อีกหนึ่งตัว ปั๊บ สี่สิบห้า โอเคครับผมมาจับคูณไปครับผมหนึ่งร้อยสามสิบเท่าไหร่สามเจ็ด
Good luck.
โอเคมาอีกสามสปิน คูณไปเพื่อน มาหรือเปล่า
Exciting.
มาหรือเปล่าอ่ะมาสองตัวเลยเพื่อนอย่างน้อยก็ เออเอาอย่างดีแล้ววะ
Let's go.
นี่มาอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งรอบไป เหลือตัวเดียวแล้วเพื่อน ป้าบวกมาอีกหนึ่งหมุน บวกมาอีกหนึ่งหมุนนะ แปด เฮ้ยรอบนี้ได้อยู่ <laughs> โอเคโอเคก็ถือว่า สนุกสนุกขำๆแล้วกันนะเพื่อน นี่ไม่ธรรมดาแม่สาวน้อยกัปตันเรือของเรา วัดหน่อยวัดหน่อยเอามา สามสิบออโต้ไป ก็ถือว่ามานะฮะ มารับชมสนุกสนานนะเพื่อนๆนะ รอบวันนี้นะครับ มันแข็งก็ว่าไปตาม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 เกมมันเนาะ <laughs> ก็อย่าไปฝืนดีกว่า อืม ของฟรีนี่ไม่ลงเลยนะเพื่อน ดูดิเพื่อนเอ้ย น่าจะไม่ไหวแล้วรอบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขออัดอัดอีกหน่อย อัดอีก เอาสามสิบสามสิบไปลองดูกันเพื่อน จะมีมาบ้างหรือเปล่า
Exciting.
ปั๊บ ไม่ติดแล้วเพื่อนเอ้ยเอามา คอมโบ ก็รับชมเพื่อความสนุกสนานนะเพื่อนๆนะ เอาให้หมดสปินนี้ถ้าเกิดว่าไม่ปังหยุดก่อนเลยนะไม่ต่อเลย ขออยากจะลองโหดๆบ้างนะในรอบวันนี้ <laughs> โอ้โห เวลานี้ไม่เป็นใจเลยเลยเพื่อนเอ้ย มาสิ
First class.
อีกสิบสปิน อึ๊บ โอ้โห
Good luck.
นี่โอ้โหขาดตัวเดียวเลยเพื่อน พอจะมีลุ้นหรือเปล่า พอจะมีให้ลุ้นหรือเปล่าเพื่อน ตัวเดียวตัวเดียวขอตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวโอ้โห ยังมีอีกหนึ่งลุ้น ยังมีอีกหนึ่งลุ้นเพื่อนอีกหนึ่งลุ้นมาหรือเปล่า ช่วยเป็นกำลังใจโอ้โห เวนเอ้ย น่าเสียดายฮะน่าเสียดายมากอ๋อ
Cheers.
อีกหนึ่งรอบเลยเพื่อน อีกหนึ่งลุ้นอีกหนึ่งรอบเกมเรือวันนี้กับนั้นมาช่วยเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เพื่อน เอาถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็คงหมดลุ้นแล้วแหละเนาะ เอายังมีอีก
First class.
ต้องการช่องเยอะๆฮะตอนนี้ต้องการช่องเยอะๆ คำนวณมาคำนวณมา ยังไม่ติดโอ้โห โหดร้ายมาก
Good luck.
โหดร้ายมากเพื่อนเอามาอีกแล้ววายมาอีกตัวแล้วเพื่อน ยังไง ยังไง โอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยนะ อืม อดลุ้นไปเลยเพื่อน อดลุ้นไปเลยฮะ ถือว่าโอ้โหจบ อ่ะโอเค ประมาณนี้ก่อนดีกว่านะก็ถือว่าวันนี้ก็มาเล่นเป็นน้ำจิ้มนะฮะให้เพื่อนๆได้รับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงนะครับบอกเลยว่า ก็มีโอกาสลุ้นอยู่นะแต่เราก็เอออยากจะลองดูนะอยากจะไปให้มันมากกว่านะก็ลองดูว่ามันจะเออมีอะไรที่แบบว่าเออมัน จะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าแต่ดูแล้วนะครับนะวันนี้ก็น่าจะไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้นะฮะอ่ะโอเคผมใครชอบคลิปนี้นะครับนะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจด้วยนะครับไม่แนะนำเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมแรกใต้คอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย